ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ณ ป้อมปู่เจ้าสมิงพราย อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ จุดเริ่มต้นแห่งความเมตตาอันยิ่งใหญ่ได้บังเกิดขึ้น สมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า ทรงมีพระราชสวนีให้สภากาชาดสยาม จัดตั้งสำนักคนเป็นโรคเรื้อนสภากาชาดไทยขึ้นบนพื้นที่กว่า เก้าสิบสอง ไร่ พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดสถานแห่งนี้ด้วยพระองค์เอง เพื่อรองรับผู้ป่วยโรคเรื้อนในสมัยนั้นที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ให้ได้รับการรักษาอย่างมีศักดิ์ศรี เมื่อกาลเวลาผ่านไป ภารกิจนี้ได้ขยายตัวขึ้น จนกระทั่งในปี พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สำนักคนเป็นโรคเรื้อนได้โอนย้ายมาสังกัดกรมสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทย และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลโรคเรื้อนพระประแดง จนกระทั่งปี พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เมื่อสถาปนากรมสาธารณสุขขึ้นเป็นกระทรวง จึงได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นสถานพยาบาลพระประแดง เพื่อเป็นศูนย์กลางการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อนอย่างเป็นระบบ ประวัติศาสตร์น่าสำคัญเกิดขึ้นในปี พศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างอาคารฝึกอบรมและวิจัยเกี่ยวกับโรคเรื้อนขึ้น และในอีกสามปีต่อมา ในวันเดียวกัน คือวันที่ สิบหก มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสาม พระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคาร พร้อมพระราชทานนามอันเป็นมงคลว่า สถาบันราชประชาสมาสัย ซึ่งมีความหมายอันลึกซึ้งว่า พระราชาและประชาชนย่อมอาศัยซึ่งกันและกัน นับเป็นแสงสว่างแห่งความหวังที่ทำให้โรคเรื้อนไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป แม้โรคเรื้อนจะเริ่มเบาบางลง แต่ภารกิจเพื่อประชาชนยังคงดำเนินต่อไป ในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีการปฏิรูประบบราชการครั้งสำคัญ โดยควบรวมกองโรคเรื้อน โรงพยาบาลพระประแดง และสถานบำบัดโรคผิวหนังวัดมงกุฎกษัตริยารามเข้าด้วยกัน อยู่ภายใต้การกำกับของกรมควบคุมโรค ใช้ชื่อว่า สถาบันราชประชาสมาสัย ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลัก ในการกำกับดูแลงานโรคเรื้อนระดับชาติ กว่าหนึ่งศตวรรษที่สถาบันแห่งนี้ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาตามรอยพระบาท เพื่อหวังว่าประชาชนจะได้รับการดูแลรักษาอย่างมีมาตรฐาน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป